ออกรบทุกศึกไม่เคยกลัว จะเจ็บจะล้มก็ไม่เคยยอมศัตรู เพื่อรักษาเอกราชไม่ให้เสียไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียว จาดจงคงอีกับตำนานทหารไทย เมื่อปีพ.ศ. 2483 สงครามอินโดจีน ทหารไทยต้องสู้กับฝรั่งเศสที่มีกำลังเหนือกว่า แต่มีสิ่งหนึ่งที่ติดตัวเกือบทุกนาย ผ้ายันแดง เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ปลุกเสกโดยสี่เกจิอาจารย์ดัง จาดจงคงอี เพื่อเสริมขวัญและความมั่นใจให้กับทหารไทย หลายคนเล่าว่าถูกยิงล้มและลุกขึ้นสู้ต่อได้ บางคนรอดจากระเบิดอย่างไม่น่าเชื่อ จนกลายเป็นตำนานทหารผีอินโดจีน แม้แต่ทหารต่างชาติยังร่ำลือไม่หยุดปาก ไม่ใช่เพราะผ้ายันศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว แต่เพราะหัวใจของทหารไทยศักดิ์สิทธิ์กว่า คิดดีทำดีคุณพระย่อมคุ้มครอง กอดพระไว้ในใจกอดอาวุธไว้ในทุกสมรภูมิ ขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคน ที่ทำเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนคนไทย เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ มะอะอุ